กินกาแฟกันนะคะวันนี้ รับสุขภาพดีๆกัน กินกาแฟกันรับสุขภาพดีๆอยากมีสุขภาพที่ดีๆนะคะ อยากมีสุขภาพดีๆอยากมีหุ่นดีๆผิวสวยๆสุขภาพดีๆ SM สมส่วนนะคะบอกเลย กินแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่าทั้งวันเลยนะบอกเลย จริงๆเรื่องจริง แซ่บเวอร์ อย่ากินตอนท้องว่างนะคะกาแฟเนี่ย ไม่ว่าจะกาแฟอะไรก็เหอะยี่ห้อไหนแบบไหน อย่ากินตอนท้องว่าง ต้องกินสายๆหน่อย มีกับแก้มด้วย ได้สุขภาพดีนะคะหุ่นดีผิวสวย กาแฟ SM สมส่วนเนี่ย เน้นเผาผลาญไขมันนะคะเผาผลาญไขมัน ต้นแขนต้นขาหน้าท้อง SM เอาอยู่ค่ะบอกเลย SM เอาอยู่ ลองนะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะ แค่ดูก็ไม่รู้บอกเลย ดูแม่ค้ากินทุกวันแม่ค้าได้สุขภาพนะคะ คนดูไม่ได้นะคะได้แต่คนกิน ได้แต่คนกินนะคะสุขภาพคนดูไม่ได้ SM สมส่วน ระบบขับถ่ายก็ดีสายตานี่ก็ดีนะคะช่วยสายตาบำรุงผิวพรรณด้วย บำรุงผิวพรรณ กับทับทิมบำรุงผิวพรรณด้วย ยิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งกินยิ่งแซ่บ ลองแล้วจะติดใจ บอกเลย แซ่บ รักมากๆตั้งแต่กิน SM สมส่วนมาเนี่ยโหสุดยอดยิ่งกินยิ่งชอบ หุ่นดีผิวสวยสุขภาพดี หน้าเด็ก